อิจฉากันเป็นแถวเปิดสามนักแสดงสาวคว้าหัวใจโอปป้าเกาหลีไปครองล่าสุด เรียกได้ว่าเป็นทั้งสาวเก่งที่เพียบพร้อมไปด้วยความสามารถจนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานกันแล้ว แต่พวกเธอก็ยังประสบความสำเร็จเรื่องความรัก ได้คว้าหัวใจเหล่าโอปป้าขวัญใจประชาชนไป ทำเอาแฟนๆนั้นอิจฉาตาร้อนกันสุดๆ แต่สามนักแสดงสาวจะเป็นใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง อิมจียอน นักแสดงสาวฝีมือดีวัย สามสิบสอง ปี ที่มีข่าวลือหนาหูตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา ว่านักแสดงนำซีรีส์จากเรื่อง The Glory กำลังคบหาดูใจกัน นั่นก็คือเธอกับพระเอกหนุ่มอีโดฮยอน พร้อมกับปล่อยภาพหลุดของทั้งคู่ออกมา กระทั่งทางต้นสังกัดของทั้งคู่ได้ออกมายืนยันกับสำนักข่าวว่าทั้งคู่มีความรู้สึกที่ดี และอยู่ในระยะเวลาทำความรู้จักกันอย่างระมัดระวัง ซึ่งก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนซีรีส์เซอร์ไพรส์สุดๆ พร้อมร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ทางนี้ในงานประกาศรางวัลแพ็กซังอาร์ตอวอร์ด สองพันยี่สิบสาม ระหว่างที่จียอนขึ้นรับรางวัล เธอก็ยังได้กล่าวขอบคุณทีมงานและนักแสดงที่ร่วมงานกับเธอในซีรีส์เรื่องนี้ และนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เธอนั้นได้พูดถึงอีโดฮยอน แฟนหนุ่มของเธอต่อหน้าสาธารณชนแบบชัดเจน โดยเธอได้กล่าวขอบคุณว่าซองเฮเคียว ยอมเฮรัน จองซองอิล แก๊งเพื่อนบูลลี่ของฉัน และอีโดฮยอน ขอบคุณทุกคนค่ะ เล่นเอาเราแฟนๆนั้นตัดช็อตนี้มากรี๊ดในโซเชียลสนั่นเลยล่ะค่ะ สอง ไอ ยู นักร้องและนักแสดงสาวมากความสามารถที่ทำเอาแฟนคลับนั้นอกหักกันทั่วหน้า หลังต้นสังกัดออกมาประกาศเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ว่าเธอและพระเอกหนุ่มเพื่อนซี้ที่สนิทกันมานาน อย่างอีจงซอกกำลังเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนเป็นคนรัก โดยการคบหาดูใจกัน และขอให้ทุกคนช่วยสนับสนุนความสัมพันธ์อันสวยงามในครั้งนี้ หลังจากนั้นหลายคนก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆของทั้งคู่ออกมาเรื่อยๆ เช่นช่วงที่สาวไอยูนั้นได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุด เธอได้ถูกถามว่าเคยเล่าความกังวลเกี่ยวกับการแสดงให้แฟนฟังหรือไม่ ซึ่งเธอก็ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าเนื่องจากเรานั้นทำอาชีพเดียวกัน แน่นอนว่าฉันก็ต้องพูดคุยเรื่องการแสดงกับแฟนของฉันค่ะ ก่อนที่จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกหนึ่งโมเมนต์ในช่วงปลายปีที่แล้ว ที่หนุ่มจงซอกได้ขึ้นรับรางวัลแดซังในงาน เอ็ม บี ซี Drama Award ซึ่งเขานั้นได้กล่าวถึงบุคคลหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเขามาเสมอ ทำให้หลายคนนั้นโยงไปที่สาวไอยูเป็นจำนวนมากอีกด้วย สาม ออมฮยอนคยอง ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีอย่างมาก แม้จะทำเอาหลายคนนั้นไม่ทันตั้งตัว สำหรับนางเอกสาวออมฮยอนคยอง วัย สามสิบหก ปี และพระเอกหนุ่มชาซอวอน วัย สามสิบสอง ปี คู่จิ้นพระนางจากเรื่อง The Second Husband ที่ได้ออนแอร์ไปเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทว่าล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ต้นสังกัดของทั้งคู่ได้ออกมาแถลง โดยการเปิดเผยความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่คบหากันในชีวิตจริง กับสาธารณชนเป็นครั้งแรก โดยการประกาศข่าวดีที่มาพร้อมกันถึงสองข่าว โดยกล่าวว่าฮยอนคยองกับซอวอนเตรียมที่จะเข้าพิธีวิวาห์กัน และกำลังจะมีลูกน้อยคนแรกด้วยกันอีกด้วย ซึ่งพิธีแต่งงานของพวกเขาจะจัดขึ้นหลังที่ฝ่ายชายออกจากกรมแล้วนั่นเอง แต่อย่างไรข่าวนี้ก็ทำเอาหลายคนนั้นช็อก เพราะไม่ทราบถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่มาก่อน แต่หากย้อนกลับไปครั้งหนึ่งฝ่ายหญิงเคยได้ออกมาพูดในรายการหนึ่งว่า เธอนั้นมีคนที่ชอบอยู่แล้ว และหวังว่าเขาจะเป็นสามีของเธอในอนาคต ทำให้ตอนนี้หลายคนเล็งเป้ามาที่ซอวอนเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักไม่น้อย แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยเช่นกันค่ะ